ครับ ถ้าเราขุดเจอน้ำมันในที่ดินของตัวเราเองเนี่ย เราจะโดนรัฐบาลเนี่ยยึดไปเลยไหมครับ หรือเราจะรวยเหมือนเศรษฐีซาอุ คำถามของน้องพุทธนี่น่าปวดหัวมากครับ เพราะตามพรบปิโตรเลียมปี 2514 เนี่ยเขาบอกไว้ว่า น้ำมันที่ขุดเจอเนี่ยเป็นของรัฐนะครับ แม้ว่าน้องเนี่ยจะขุดเจอบนที่ดินของน้องเอง แต่หลายคนสงสัยครับว่ารัฐเนี่ยจะยึดที่ดินเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ยึด แต่เขาเนี่ยจะประเมินค่าเช่าที่ดินเนี่ยให้น้องนะครับ แล้วน้องได้รายได้จากค่าเช่าอันนี้ ส่วนวิธีประเมินค่าเช่าเนี่ย เช่นสมมติที่ดินน้องเป็นไร่อ้อยเนี่ย แล้วน้องเนี่ยมีค่าเช่าที่ต่อปีเนี่ย 20,000 ใช่ไหมครับ ทางรัฐเนี่ยก็จะบวกค่าเช่าให้น้องเนี่ย 10 ถึง 20% เนี่ยจาก 20,000 ฉะนั้นเขาอาจจะเช่าที่ของน้องเนี่ยเดือนละ 25,000 นะครับ ความฝันที่น้องเนี่ยอยากจะเป็นเศรษฐีซาอุเนี่ยจบไปเลยครับน้อง และสุดท้ายพี่ขอให้น้องพุทธเนี่ยมีความสุขกับการขุดเจอน้ำมันนะครับ